อืมอืม ดิว โอ้ย <laughs> ฮ่าเนาะเอาให้น้อง เร็ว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 อมกินนมครับกินนมครับ นมเม็ดครับบ่แม่นนมจากเต้าครับ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ ค่ะ มาดูตัวป่วนค่ะโอ้โหป่วนค่ะคุณ สุดยอดเลย สุดยอดครับสุดยอด ผมกับบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยังครับตื่นขึ้นมาผมเล่นครับโอ้ย เบิ่งหน้าเพิ่นแหม โอ้ยหน้าเพิ่นอื้อ โอ้โห เนาะมิง โอ้ยสุดยอดเลยครับสุดยอด ผมกำลังมั่นครับแม่ผมกำลังมั่นให้ผมเล่นก่อน ผมอยากเล่นครับ อยากเล่นกะเล่นตัวครับ อยากเล่นกะเล่นเลยครับเล่นเลยเอออือ เออ <laughs> นั่น อย่าถูแห้งหลายเด้อ เบิ่งอันตอแน่นั่นเบิ่งตอนั่นเป็นเสียนอยู่นั่น อื้อ ผมขั้นครับผมขั้น ขั้นนี้ยังกระดอกกระเดียดแถนอ โอ้ยเนาะ ไส้กองบักใหญ่กะลิน อู้ เล็ดไส้ที่เขาตาก้นซะนอนี่เนาะ ไส้ที่เขาตาก้นซะนออู้ <laughs> อุ้ยครับอุ้ย มาครับมามาครับมานั่นเห็นบ่ นั่นนั่นนั่น อุ้ยยังได้เล่นใดเล่นดีแถนอ ปะปะปะ เนี่ย เมาครับเมา <laughs> เมากลางอากาศเลยผมนี่ อ่า เออ เอาซิดคักๆเบิ่งเอาซิดเออนั่น ซิดเลยระวังเขาตาแน่ล่ะครับ โอ้ย หยุมได้หยุมดีแท้นอหยุมดินนี่นอ อืม โอ้ยฮอด ฮอดญี่ปุ่นบ่นอ <laughs> นี่นอ ฮะ ฮอดไสนอ ฮอดอเมริกา ฮะ ฮอดอังกฤษพร้อมไปเรื่อยๆ ตด โอ้ยเนาะ นี่น้อยก็ตดดังดังดัง เอาพี่ดาวบอกว่าจังไดบางหัน พี่ดาวบอกว่า อยากกินตีนไก่เอาลองเฮ็ดเบิงเฮ็ดเป็นคือพี่ดาวบ่อุ้ยอุ้ยโอ้ยเนาะ อยากกินตีนไก่เร็วเร็วเร็วเฮ็ดเบิงเฮ็ดเบิงเฮ็ดเบิง เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ นั่นเห็นบ่ผุนเออเอออยู่ผุน พอเลิน พอเลินคือถึกใจแท้เนาะพอเลินเออ บอกผมเนี่ยครับผมสิไปเล่นน้ำพี่ดาว ผมไปเล่นน้ำพี่ดาวเด้อมื้อนี้เด้อ นั่นเห็นบ่ ระวังเด้อ น้องไก่เอ้ยน้องไก่ผมกำลังฉุนครับผมกำลังฉุน เอาขุดลงไป ขุดหาบ่อทองคำบ่ครับ เบิ่งเพิ่นมีอหย่างน้อเพิ่นขุดอยู่ตรงนี้น้อ ระวังไส้เข้าตาเด้อเออนั่นอู้ แซ่บบ่แซ่บบ่ครับ อืมแน่แน่ อืม โอ้โหเสียงอีหยังหนอ ทึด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 มาลืดทึดเท่ามาลืดทึดเท่า อืม เออ พ่อเหรอครับพ่อเหรอครับ หมองนี้มีอีหยังดีเนาะนี่เนาะ อยู่แต่หม่องเดียวๆเลยเนาะจกอยู่แต่หม่องเดียวๆเลย อืมอืม เอา สุดยอดครับสุดยอดโอ้ยจกหาอย่างน้อนี่เนาะ ถูกใจผมหลายครับ มาครับมาลุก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 ไปไปไป ไปโอ้ยคือเล่นพี่เล่นแท้นอบัดนี้นอ โกงก้นจูดกูดเลยบัดนี้เอาเอา <laughs> มิง ก็เป็นยังชีวะ ผมเป็นยังชีละครับ ผมเป็นยังชีละครับ <laughs> อุ้ยอุ้ย อืม อืม เบิ่งทางเล่นเพิ่นอยากนอนบ่ครับสินอนติ อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย ยังครับ ยังครับฮะ ยังครับ นิ่งครับนิ่ง อุ้ยเอาพี่ดิวได้ยังไหมผมกินครับ เอาเอาเอา เอาเออผ้าคนจอยอันแล่นแน่มิ่งเอ้ยมิ่ง ผ้าแหนมตุ่มจอยอันแล่นแน่เร็ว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  ไปแล้วบาทนี่ ไปใส่นอมาพี่มาพี่มาพี่เร็ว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  เร็ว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 มาพี่มาพี่อะไรละมิ่งมิ่งมิ่ง มิ่งมาพี่มิ่ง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 มาพี่ ไปแล้วบาทนี้ มามาลูกมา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  เอาเอานมให้กินแน่ละเอานมให้กินแน่ ผมอยากกินนมครับผมอยากกินครับนมผมอยากกินนมครับ อืมอืม ดิวโอ้ย <laughs> ฮ่าฮ่าเนาะ คือบอกเอานมให้น้อง
มามา มาส่งกันเร็ว
เร็ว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  ผมกระปวนมาหลายหมองแล้วครับผม
เดี๋ยวเอา
อ่ะครับผมครับผมครับผม ครับผมครับผมกินนมครับกินนมครับ นมเม็ดครับบ่แม่นนมจากเต้าครับ ให้กินแน่ครับว่าให้กินแน่ครับ
ครับก่อน ครับก่อน ครับก่อน
ครับก่อนครับก่อน ครับก่อนครับครับก่อน
นั่งลง มันคืออึ่งเผาแถมมัน
<laughs> อึ่งเผาเกียกขี้ดิน อึ่งเผาอึ่งเผา
ครับก่อนแล้ว
ครับก่อนครับก่อนครับก่อน ครับก่อนนั่น ก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อคลิปนี้สวัสดีครับ